สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตึ้งตึ่ง Tarot อีกเช่นเคยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะ ลูกดวงทุกท่านนะคะ รวมถึงผู้เข้ามารับชมทุกคนนะ ที่แม่หมอค่อนข้างจะหายไปชั่วระยะเวลานานสักหน่อยนะคะ เนื่องจากช่วงนี้ภารกิจค่อนข้างเข้ามาเยอะมากจริงๆนะ แต่ก็ถ้ามีเวลาก็จะพยายาม มาทำคลิปนะคะ pick a card หรือว่าเป็น random คลิปนะ เพื่อ เป็นประโยชน์นะคะ ต่อทุกคนที่เข้ามาดูเป็นแนวทางในการ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะของทุกคนนะ โอเค วันนี้นะคะ หมอแอมก็จะ มาทำคลิป random เนาะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ได้เจาะจงนะ ไม่ได้มีการ เลือกกองไพ่นะคะ เหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะ แต่ครั้งนี้แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับ แสงสุขนะคะ ของท่านอาจารย์สมบูรณ์สุขนะคะ ซึ่ง จะเปิดไพ่เพียงครั้งเดียวนะคะ จำนวนทั้งหมด เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้10ใบเลยนะคะ ถ้าใครก็ตามนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้ถือซะว่าเป็นคลิปของคุณละกันนะคะ ไม่ว่าพลังงานจะออกมายังไงนะ แม่หมอขอให้ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน นะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ใดๆนะคะ แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะ ประทานพรหรือบอกกล่าว มา ผ่านไพ่สำรับนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะตั้งจิต ให้เป็นสมาธินะคะ แล้วก็ส่งพลังมาทางไพ่ แสงสุขสำรับนี้นะคะ ว่า ในช่วงเวลานี้เนี่ย ไพ่หรือครูบาอาจารย์นะคะ ท่านต้องการที่จะสื่อสาร หรือบอกกล่าวอะไรกับผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ขอทั้งหมด10ใบด้วยค่ะ ไพ่ สำรับแสงสุขนะคะ รวมถึงครูบาอาจารย์ในไพ่เนี่ย ในช่วงเวลานี้ท่านมีอะไรอยากจะบอกกล่าวหรือแนะนำผู้ที่มารับชมคลิป random นี้ ทุกท่านนะคะ ขอทั้งหมด10ใบด้วยนะจ๊ะ ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ 10 ใบนะ เห็นนะคะ โอเค โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่คนตกบันไดเนาะ ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะ คือไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบที่สามนะ คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบที่สี่คือไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่ห้าคือไพ่ใบนี้นะคะ ใบที่หกนะ คือไพ่ใบนี้ค่ะ ใบที่เจ็ดนะ คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบที่แปดคือไพ่ใบนี้ ไพ่ใบที่เก้านะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบที่10นะคะ คือไพ่ใบนี้ โอเค จากพลังงานที่แม่หมอสัมผัสได้นะคะ จากไพ่ทั้ง10ใบนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ตอนนี้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากนะ บางคนอาจจะในช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการงานนะคะ แอมขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนิดนึงนะ พยายามตรวจสอบตรวจเช็คดูให้ดีว่าสิ่งที่ทำเนี่ย มันมีช่องโหว่หรือมันมีข้อผิดพลาดอะไรไหมนะคะ ให้ระมัดระวังความผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ย ระมัดระวังว่าถ้าสมมุติก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก็ตามนะ ขอให้ระมัดระวังเรื่องความผิดพลาดนะคะ โดยหลักเลย นะ หรือบางคนอาจจะระมัดระวังในเรื่องของ การ สะดุดลื่นหกล้มแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พยายาม เดินจะเดินจะเหินอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะ พยายามดูก้าวบันได ให้ดี ไม่งั้นคุณก็จะหกล้มได้แบบนี้นะคะ หรือว่า ให้ระมัดระวังว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ดั่งใจคุณในช่วงเวลาเนี้ย แอมมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ยังไงขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเนาะ อย่าเพิ่งแบบอย่างเช่นมันมีบันไดอย่างเงี้ยถูกไหม พยายามอย่าก้าวกระโดด หรือว่าข้ามขั้นหรือข้ามสเต็ปนะคะ เพราะคุณอาจจะหกล้มได้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือระมัดระวังความผิดพลาด หรือแม้แต่อุบัติเหตุในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะการเดินนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้ ในด้านความรักความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่ต้องระวังที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็คือ คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณแอบไปชอบคนที่เขามีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ นะคะเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ หรือเนี่ยคืออาจจะแต่งงานมีลูกแล้วด้วยซ้ำนะคะ แอมค่อนข้างเห็นว่าคุณมีใจให้กับเขานะ แต่มันเหมือนคุณถือช่อดอกไม้เตรียมเอาไว้แล้วนะ แต่แอมมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบไม่สามารถเดินเข้าไปบอกเขาได้อะว่าฉันรู้สึกดีกับเธอนะ ฉันชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ย เพียงเพราะว่าเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ หรือว่าเขาอาจจะแบบมีครอบครัวอยู่แล้วด้วยซ้ำนะคะ คือบางครั้งเนี่ยในด้านความรักเนี่ยคุณอาจจะ มีในลักษณะของการ control ไหมอะคือแม้ว่าเขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แต่คุณก็ด้วยความที่คุณ ต้องการเขาในชีวิตน่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเรื่องของการควบคุมนะคะ ความสัมพันธ์เพื่อให้เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการ คือเนี่ยคุณพร้อมจะแบบ หยิบยื่นความรักให้กับเขาอะ ในขณะเดียวกันคุณก็อยากจะให้เขาอะหยิบยื่นความรักให้กับคุณเช่นเดียวกันน่ะ แต่พอดีพอดีว่าเขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถให้ความรักนั้นน่ะคืนกลับมาหาคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนแบบอาจจะพยายามทำทุกวิถีทางนะ เพื่อที่จะให้รักฉันตอบสิอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไพ่ก็หรือบางทีในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เนี่ยแอมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือรักกันนะคะ คนมีคู่เนี่ยแอมมองว่าคุณยังรักกันอยู่นะ แต่ว่าคุณงัดข้อกันบ่อยหรือเปล่านะคะ แบบว่ารักก็รักแหละนะ แต่ว่าบทที่จะไม่ยอมกันก็คือไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วคือแบบ แอมมองว่านะ ถ้าคุณรักกันคุณมีใจให้กันนะคุณก็อาจจะต้องแบบลดในเรื่องของทิฏฐิมานะลงนะคะอะไรที่ยอมได้ก็อาจจะต้องยอมกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะให้เห็นแก่ความรักที่มีต่อกันนะคะ เป็นประมาณนี้เนาะ ในบางเคสบางคนที่เข้ามาดูเนี่ยบางคนอาจจะกำลังมีสมาชิกใหม่นะคะ เกิดขึ้นเพิ่มในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหมอแอมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ energy เนี้ยในกรณีของเคสความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นรักสามเศร้าเนี่ยแอมมองว่ามันค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะ อันนี้คือ in case ว่าถ้าเป็นสามเศร้านะแอมรู้สึกว่าคุณน่าจะกำลังไปดีลอยู่กับคนที่เขามีครอบครัวแล้วนะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีลูกอยู่แล้ว หรือเขากำลังจะมีลูกเพิ่มอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่จะแนะนำสำหรับกรณีของรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคือ ถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณก็ถอยออกมาเถอะนะ แอมเข้าใจแหละว่า บางครั้งการถอยออกมาเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกเศร้าแหละนะคะดูจากหน้าผู้หญิงคนนี้เนาะ แอมเชื่อว่าในชีวิตหนึ่งเนี่ยมันไม่มีใครที่ลืมใครได้ง่ายๆนะคะแต่บางทีเนี่ยไพ่ก็อยากจะบอกว่าการที่คุณออกมาเป็นอิสระเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณดูมีความสุขกว่าไหมเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าหน้าของผู้หญิงสองคนเนี่ย ใบหน้าแตกต่างกันชัดเจนมากคนนึงเนี่ยอยู่กับความเศร้าเนาะส่วนอีกคนนึงเนี่ยพอได้ปลดปล่อยมีความเป็นอิสระเนี่ยคือเขาแบบมีความเบิกบานเห็นไหมเขาแบบรู้สึกแบบมีความสุขอะนะคะในบางทีเนี่ย การจบ นะของความสัมพันธ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ มันอาจจะทำให้คุณได้ ไปเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนหนึ่งที่เขาคู่ควรกับคุณก็ได้นะจงปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ซะเถอะนะคะ นะไพ่ก็จะบอกประมาณนี้นะคะ และในบางคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แอมมองว่า บางคนอาจจะกำลังมีข่าวดีในเรื่องของการรับปริญญานะกำลังจะเรียนจบการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอมมองถ้าเกิดใครกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ในบางเคสเนี่ยแอมมองว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย ความที่ไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายความถึงช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามก็ได้ นะคะ คือ เหมือนคนนี้กว่าเขาจะจบการศึกษามาได้เนี่ยเขาก็ต้องผ่านการ ความอดทนนะผ่านการศึกษาเล่าเรียนหรือความหมั่นเพียรอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแอมมองว่าสิ่งใดที่คุณแบบ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาโดยตลอดอะมันมีความสำเร็จนะแต่อย่างที่แอมบอกเลยคือขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของความผิดพลาดนะบางทีสิ่งที่คุณทำเนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือว่ามีความผิดพลาดอะไรขึ้นก็ตามแอมมองว่ามีคนที่มองอยู่นะมีคนสังเกตคุณอยู่มีคนจับตามองคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าขอให้คุณระมัดระวังความผิดพลาดระหว่างทางที่อาจจะเกิดขึ้น นะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแล้วห้ามรีบร้อนในการ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา และ สำหรับบางคนที่อาจจะเป็นบัณฑิตจบใหม่นะคะ ไพ่ใบนี้ เหมือนกับเป็นไพ่ของการขึ้น เหมือนกับยังไงอะ ขึ้นไกลปืนเตรียมไว้อะนะแอมเลยมีความรู้สึกว่า บางคนที่เพิ่งจบการศึกษาอาจจะเป็นสายแบบพร้อมลุยก็ได้นะหรือคุณอาจจะแบบต้องทำตัวเองให้พร้อมอะค่ะ สำหรับ การแบบ ไปทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนชีวิตเราต้องพร้อมอยู่เสมอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Random ในหัวข้อที่ว่า ไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกหรือแนะนำคุณในช่วงเวลานี้นะคะก็ ยังไงถ้ามีเวลาก็จะทยอยทำคลิป ให้ได้รับชมกันอีกนะคะใครมีหัวข้ออะไรนะก็สามารถ ทิ้งหัวข้อไว้ข้างใต้คลิปได้นะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ทุกsubscribe นะทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะแอมจะให้2ช่องทางในการติดต่อไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะหรือแม้แต่Facebook นะของแม่หมอนะคะยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนมากๆเลยค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ